เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะมีการเลือกตั้งสักกี่ครั้งนะคะ ประชาชนก็ยังคงเป็นผู้มีอำนาจทำหน้าที่ลงคะแนน เลือกผู้แทนของตนเองเข้าไปบริหารประเทศค่ะ เพื่อให้การเลือกตั้งนั้นมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะ แล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจในการที่จะรู้จักหลักการเลือกตั้งที่ถูกต้องให้กับประชาชนในการที่จะเลือกผู้บริสุทธิ์ เลือกผู้ที่เรียกได้ว่าเก่งดีซื่อสัตย์นะคะ
มีความซื่อสัตย์
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเรามีรายงานพิเศษมาให้ติดตามกันค่ะ เชิญค่ะ
ภายใต้สถานการณ์การเมืองในปัจจุบันที่วาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ทำให้บรรยากาศการลงพื้นที่พบปะประชาชนของพรรคการเมืองน้อยใหญ่เริ่มมีสีสัน ความเคลื่อนไหวของพรรคการเมือง นักเลือกตั้งมีการขยับปรับตัวเพื่อเตรียมรับมือกับการเลือกตั้ง ขณะที่หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการเลือกตั้ง เริ่มมีการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ในบางจังหวัดที่มีจำนวนประชากรมากขึ้น ขณะนี้อยู่ระหว่างการหาแนวทางการแบ่งเขตที่เหมาะสม พร้อมเชิญชวนประชาชนมีส่วนร่วมเสนอแนะ ซึ่งหลังจากนี้หากมีการกำหนดการเลือกตั้งที่ชัดเจน จะเริ่มรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชน ให้ได้รับข้อมูลการเลือกตั้ง มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง
ในการแบ่งเขตเนี่ยให้รวมอำเภอเป็นเขตเลือกตั้ง มีพื้นที่ติดต่อกันการคมนาคมสะดวก ในเรื่องประการต่อมาคือเรื่องของ อาของความเป็นจำนวนราษฎรนี่สำคัญที่สุดต้องมีความใกล้เคียงกันในทุกเขตเลือกตั้ง โดยแต่ละเขตการเลือกตั้งจะมีผลต่างไม่เกินร้อยละสิบนะครับ และประการสำคัญสุดท้ายก็คือหลังจากที่เราจะทำเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและพรรคการเมืองภายในจังหวัดของที่เราทำนะครับ ในสำนักงานของจังหวัดขอนแก่นเรานะครับ ได้มีการจัดทำอย่างน้อยสามรูปแบบ ซึ่งแต่ละรูปแบบเนี่ย ก็จะมีจำนวนประชากรและเขตตามที่นำเรียนในโดยยึดหลักของกฎหมายเป็นที่ตั้งนะครับ
ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็เริ่มมีสัญญาณตื่นตัวต่อการเลือกตั้งที่น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ นโยบายรัฐบาลชุดใหม่ที่จะได้รับการเลือกตั้งมาบริหารประเทศ และทิศทางของประเทศที่จะมีผู้บริหารประเทศชุดใหม่มาคุมบังเหียน เป็นประเด็นที่ประชาชนหลายฝ่ายต้องการเห็นทิศทางที่ชัดเจน
สิ่งที่อยากเห็นในการบริหารภาครัฐนะครับในสมัยถัดไปครับก็คือหนึ่งเลยครับก็คือเราอยากเห็นการให้บริการของรัฐนะครับคือเราต้องมองประชาชนเป็นที่ตั้งในเรื่องของการให้บริการสาธารณะอันประเด็นที่หนึ่งครับสองคือประเด็นทางการเมืองครับคือผมคิดว่าโอเคแหละมันมีการช่วงชิงการนำทางนโยบายหรือว่าทางอะไรก็ตามแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับคือผมอยากจะ ให้รัฐบาลนะครับแบบว่าสนับสนุนความเป็น คนเท่ากันนะครับในสิทธิของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้มีความเท่าเทียม
ปัญหา
ปากท้องพวกนี้แหละครับที่ที่มันกระทบกันเยอะครับ ก็คือ ไม่เป็นพวก วัตถุดิบพวกราคาน้ำมันพวก ส่วนมากเป็นวัตถุดิบที่มันแพงขึ้น ทาง พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่อยากจะ ผลักภาระให้กับผู้บริโภคเหมือนกันครับ
ประเด็นการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจเรื่องปากท้องประชาชนให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีงานทำเป็นประเด็นหลักที่ประชาชนให้ความสำคัญและต้องการทราบถึงนโยบายแก้ไขปัญหานี้จากพรรคการเมือง
ทุกวันนี้นะครับผมผมผมเชื่อผมเชื่อว่า เจ้าของเสียงโหวตอะ เหมือนคนไปซื้อของ เวลาเขาจะเลือกจะซื้อของเนี่ยเขาต้องดูของว่าเอ้ยของดีจริงไหม คงจะไม่ได้ดูแค่แบรนด์แบบเดิมคงไม่ดูแค่ อ่าบรรจุภัณฑ์แบบเดิมแต่เขาจะดูว่าเอ้ยข้างในอร่อยไหมข้างในอ่าวัตถุดิบดีไหมข้างในอ่ามันเก็บไว้ได้นานไหมผมผมคิดว่าเขาฉลาดพอ ดังนั้นเนี่ยอ่าบาง บางพรรคที่ออกนโยบายที่มันฉาบฉวยอันนี้ผมว่า ผมว่ามันจะค่อยๆทำลายตัวเองอะแต่บางพรรคที่เขา ชัดเจนว่าเขาจะทำแบบนี้แล้วเขามีเขามีดีเทลหรือว่าเขามี อะไรที่ทำให้เราเข้าใจได้ใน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 นโยบายเขานะผมว่าอันนี้จะขายได้ครับ
การเลือกตั้งครั้งหน้าจุดที่สำคัญที่สุดที่ทุกพรรคการเมืองต่างรู้ดีคือต้องมีจำนวนสสให้มากที่สุดเพราะจำนวนสสนั้นหมายถึงโอกาสที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่การจะได้มาซึ่งสสจำนวนมากนั้นนโยบายต้องตรงใจประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งดังนั้นเสียงสะท้อนที่มาจากประชาชนจึงเป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน
อนาคตอันใกล้นี้น่าจะมาถึงแล้วแหละนะคะหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงสำคัญก็พิจารณาดูดีๆอย่ามองว่าติดโฆษณาชวนเชื่อน้ำฝน
ค่ะ อืม
นโยบายบางนโยบายก็ต้องพิจารณานะคะหนึ่งเสียงของเรามีมีคุณค่านะใช่อย่ามองว่าเป็นแหมนโยบายยาหอมซะหน่อยก็เอาละเลือกต้องพิจารณาดีๆนะคะว่านโยบายนั้นจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะ
ค่ะ มีค่ามาก มีค่ามาก ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ